สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เพชรได้ลองนั่งรถไฟออกต่างจังหวัด หกสิบ กิโลเมตรนะคะ จากเมืองจาการ์ตาสู่เมืองโบโกแล้วนั้น ค่าโดยสาร สิบสี่ บาทนะคะ หกพัน รูเปีย สถานีสีสันมีร้านอาหารมีร้านสะดวกซื้อ รถไฟไม่ค่ะ เป็นห้องแอร์ ออกเดินทางทุก สิบห้า นาทีค่ะ วันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆไปดูรถไฟออกต่างจังหวัดของกรุงเทพประเทศไทยของเราบ้างค่ะ เพชรนั่งรถบัสสุดสายนะคะ มาลงอยู่หน้าหัวลำโพงค่ะ ไปดูกันว่าหัวลำโพงมีอะไร ความแตกต่างนะคะ ชานชาลาของรถประเทศไทยของเราก็คือผู้โดยสารสามารถเดินไปถึงชานชาลาได้เลย เดินเข้าไปดูขบวนรถได้เลย มาส่งญาติพี่น้องได้ถึงขบวนเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ที่อินโดนีเซียนะคะ เราจะต้องมีบัตรเติมเงินค่ะ เป็นของรถไฟนะคะ เติมเงินเข้าไป แล้วคนที่จะเข้าไปชานชาลาได้ จะต้องคนที่มีเงินอยู่ในบัตรแล้วเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆญาติๆที่มาส่งก็จะเข้าไปก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องเสียเงินเข้าไปในสถานีค่ะ ก็เลยจะมีแต่ผู้โดยสารเท่านั้นที่อยู่ในชานชาลาค่ะเพื่อนๆ นี่คือความแตกต่าง รถไฟจะออกทุก สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าจะเปรียบระยะทางรถไฟบ้านเราก็คือนั่งบางซื่อไปลงอยุธยาค่ะเพื่อนๆ หกสิบ กิโลเมตร เดี๋ยวรอบหน้าเพชรกลับไทยเพชรจะลองนั่งค่ะ
เดินได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เพชรมายืนอยู่ที่สถานีหัวลำโพงแล้วค่ะ เป็นสถานีแรกเลยที่จะเดินทางออกจากกรุงเทพ และนี่ก็คือชานชาลาของรถไฟค่ะเพื่อนๆ ไปดูกัน รถไฟนี้ขึ้นทั้งเหนือลงทั้งใต้นะคะ ประเทศไทยเรายังไม่มีรถความเร็วสูงค่ะ เร็วที่สุดถ้าขึ้นไปเชียงใหม่นะคะ หนึ่งพัน กิโลก็ สิบ ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆรถขบวนซ้ายมือนี้ไปฉะเชิงเทราค่ะเพื่อนๆ ขวามือไปสุรินทร์ค่ะ ประเทศไทยเรายังไม่มีรถไฟความเร็วสูงนะคะ ได้ข่าวว่าเซ็นสัญญากันไปแล้ว แต่ว่าความคืบหน้าเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองขึ้นไปดู หนึ่งความแตกต่างนะคะ ก็คือรถไฟของประเทศไทยเราจะมาจอดรอผู้โดยสารนะคะ ผู้โดยสารมาก่อนครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงก็มานั่งรอบนรถไฟได้เลยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่ามีผู้โดยสารแล้ว สองสาม คนนะคะ ที่มานั่งรอ เวลารถไฟจะออกเดินทางค่ะ ขบวนนี้ยังเป็นพัดลมอยู่นะคะ บ้านเรายังอนุรักษ์อยู่ค่ะ ใช้ของให้คุ้มนะคะ ไม่ได้ขึ้นรถไฟมา สองสาม ปีแล้วค่ะ ขึ้นแต่รถไฟไปหัวหินครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปอยุธยาค่ะ
หลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ แตกต่างกันนะคะ คนไทยเราเก่งนะคะ ใช้รถไฟรถบัสโดยไม่มีแอร์ได้ คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็ สู้ชีวิตค่ะ เพราะว่าฝึกมาจากประเทศของตัวเองเรียบร้อยแล้ว อดทนกับความร้อนได้ดีมาก เก้าสิบ กิโลต่อชั่วโมงค่ะ เพชรมีความรู้สึกแปลกใจจังเลยค่ะว่าช่วงที่เพชรเดินอยู่เนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีทำไมไม่มีผู้คนไม่มีผู้โดยสารไม่มีรถไฟออกเดินทาง รถไฟขบวนแรกที่ออกวิ่งนะคะ เป็นสายกรุงเทพนครราชสีมาค่ะ เส้นทางสายแรกของสยามไทยของเราเลย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ค่ะเพื่อนๆ พออ่านเข้าไปลึกๆอีกที โอ้โห เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ค่ะเพื่อนๆ ให้สัมปทานบริษัทชาวเดนมาร์กเข้ามาสร้างสายแรกนะคะ กรุงเทพสมุทรปราการ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร นับเป็นความโชคดีค่ะ เพชรยืนถ่ายวิดีโออยู่ก็มีรถไฟมาถึงพอดีหนึ่งขบวนค่ะ จะได้เห็นบรรยากาศของผู้คนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกัน ดีจังเลยค่ะ
รถขบวนนี้มาจากไหนคะ
กบินทร์บุรี
กบินบุรี รถขบวนนี้มาจากกบินบุรีค่ะ
ไปค่ะ เราจะไปดูทางออกของสถานีกันค่ะเพื่อนๆ นี่คือป้ายกรุงเทพนะคะ มีตู้กดน้ำตรงทางออกค่ะ ประมาณ สี่ห้า ตู้นะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ มีแอลกอฮอล์ตั้งอยู่ สามารถใช้ได้ค่ะ เพชรพาไปดูทางออกของรถไฟในเมืองจาการ์ตาด้วยค่ะ โบโก จาการ์ตา
มีรถบัสอยู่ตรงนู้นนะคะ มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ มีร้านอาหาร มีรถบัสจอดหลายเส้นเลย มี Family Mart ป้ายแบบทันสมัยมาก ทางออกโมเดิร์นมีที่ล้างมือด้วยค่ะ
กลับมาที่ทางออกของหัวลำโพงของเราค่ะ ก็มีการทำเชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที ด้วยค่ะ ตรงนี้แหละที่ดีมากๆเลยนะคะ ออกจากรถไฟทางไกลมาแล้วเราก็สามารถมานั่ง เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินไปที่ต่างๆในกรุงเทพได้ ถือว่าสะดวกสบายอยู่กับเพื่อนๆ ทุกการเดินทาง ทุกประสบการณ์ ทุกการเรียนรู้ ทุกประเทศ มีเสน่ห์ให้น่าหลงใหลนะคะ แตกต่างกันไปค่ะเพื่อนๆ เพชรได้มีโอกาสได้เดินทาง มีโอกาสได้นั่งรถไฟ เห็นอันไหนดีก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ อันไหนที่เห็นแล้วโอ้โห อยากแชร์ประสบการณ์ก็มาแบ่งๆกันค่ะเพื่อนๆ ช่องของเพชรไม่ได้ช่องวิชาการนะคะ เป็นช่องเล่าสู่กันฟัง เห็นสิ่งใดพูดสิ่งนั้น พูดแต่เรื่องจริง แบ่งปันกันไปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พูดผิดพูดถูกขออภัยมาณที่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย